นะคะ
ค่ะพี่น้องทุกคน วันนี้ช่องครูลีชาแนลนำเสนอพะโล้ค่ะพะโล้หมูสามชั้นนะคะ
นะคะ พะโล้ นะคะ
ก็มีไข่แล้วก็หมูสามชั้นนะคะ
อร่อยอร่อย
เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอน
ค่ะ
และอุปกรณ์ที่ใช้ทำนะคะ อ่าวันนี้เราก็จะมีเนื้อหมูที่ล้างทำความสะอาดหั่นเป็นท่อนๆไว้แล้วนะคะ แล้วไข่นะคะ แล้วก็จะมีไข่นะคะ มีเกลือ มีรสดี มีน้ำตาลมะพร้าวซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็สามเกลือนะคะ ผงพะโล้นะคะ ซอสฝาเขียวนะคะ วิธีการต้มไข่นะคะ เราต้มไข่ที่จะปอกง่ายก็คือต้องใส่เกลือนะคะ เพื่อนๆคะอ่าสำหรับพะโล้นี้ทำขายก็ได้นะคะทำเป็นอาชีพนะคะ สร้างรายได้ให้กับตัวเอง หรือว่าจะทำไว้ทานในครอบครัว หรือว่าจะไปสังฆทานบุญ ในช่วงเข้าพรรษานะคะ จากนั้นเมื่อต้มไข่เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปอกไข่แล้วก็มาตำรากผักชี รากผักชีกระเทียมนะคะ พริกไทยสามอย่างเรียกว่าสามเกลือนะคะ ก็โขลกไปโขลกไปให้ละเอียดนะคะ เพื่อที่จะดูกระบวนการนะคะ เราก็ต้องโขลกให้ละเอียดเลยนะคะ เพื่อนๆคะโขลกไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็คือรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ จากนั้นเราก็มาตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ เพื่อจะเอาสามเกลือที่เราโขลกเมื่อกี้ลงมาผัดให้หอมค่ะ อ่า นี่ค่ะ เราก็ผัดให้หอมนะคะ อ่า ถ้าน้อยไปเดี๋ยวเราก็ค่อยเติมได้นะคะ อ่า เราก็ผัดสามเกลือให้หอมนะคะ นี่แหละค่ะ คือการทำพะโล้นะคะ เป็นสูตรโบราณนะคะ ทำแบบง่ายๆ อร่อยดีนะคะ ทานได้ทั้งบ้าน ทำบุญก็ดี ทำขายก็ดีนะคะ เพื่อนๆค่ะ เราก็มาหมูสามชั้นที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ เราก็มาผัด อ่า ชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะคะ ผัดเพื่อให้หอมนะคะ อืม ก็พลิกไปพลิกมาค่ะ เพื่อความอร่อยอร่อยนะคะ เราก็ต้องทำแบบนี้นะคะ พิถีพิถันนะคะ พะโล้นะคะ ทำบุญก็ได้ ทำขายก็ดี ทำไว้ทานในครอบครัวได้หมดนะคะ เพื่อนๆ เราก็เพิ่มเข้าไปอีกนะคะ เพื่อจะได้เพิ่มความหอมสามเกลือนะคะ เพราะว่าจะมีพริกไทย มีรากผักชี แล้วก็กระเทียมค่ะ ใช้เวลาผัดให้หอมนี่ประมาณ ยี่สิบนาทีนะคะ เพื่อให้เนื้อหมูหดลงไปนะคะ ก็คายน้ำมันออกมาค่ะ หมูที่ใช้นี่คือหนึ่งกิโลครึ่งนะคะ
รอก่อนนะ
นะคะ เติมลงไปนะคะ เพื่อความอร่อยนะคะ
โอ้ โก้
ปรุงไปได้เลย
อร่อย
ค่ะ นี่ก็พลิกไปพลิกมานะคะ อ่า การทำไม่ยุ่งยากนะคะ เราต้องเตรียมเครื่องให้พร้อมค่ะ อ่า ต่อไปเมื่อเสร็จแล้วเราก็เตรียมนะคะ เคี่ยวน้ำตาลนะคะ เคี่ยวน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็เอาผงพะโล้ลงไปผัดให้หอมนะคะ อ่า เอาผงพะโล้นะคะ ผงพะโล้เนี่ยหนึ่งห่อนี่จะใช้ได้หมูห้ากิโลนะคะ ก็พอดีนะคะ ก็ไข่ทั้งหมดก็ประมาณ เอ่อ ยี่สิบฟองนะคะ แล้วก็เคี่ยวน้ำตาลให้เป็นสีแดงเลยค่ะ ให้ออกกลิ่นไหม้เลยค่ะ จะได้สวยงามนะคะ สีสันออกมาสวยงามนะคะ อ่า แล้วเราก็ปรุงรสนะคะ ใส่ซอสฝาเขียวนะคะ กะพอประมาณนะคะ สำหรับหมูสองกิโลนะคะ ไข่ไก่ยี่สิบฟองนะคะ อ่า ก็ผัดจนเป็นน้ำตาลสีแดง เป็นคาราเมลค่ะ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้ ใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ อ่า ก็ใส่ ซีอิ๊วดำหรือซีอิ๊วหวานก็ได้นะคะ มีอะไรก็ใส่ไปนะคะ เคี่ยวจะเป็นสีนี้แหละค่ะ อ่า จากนั้นก็ใส่กระเทียมใส่ข่าลงไปนะคะ อ่า เอาไข่ลงไปค่ะ เพื่อให้ สีที่เราเคี่ยวไข่ได้จับนะคะ นี่ค่ะ ไข่ทั้งหมดยี่สิบฟองค่ะ ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ อ่า เคี่ยวจน แล้วก็มาตักใส่หม้อที่เราตัก หมูที่ผัด สามเกลอไว้นะคะ ค่ะ เราใส่ข่าใส่กระเทียมไปด้วยนะคะ ข่าอ่อนนะคะ เพื่อจะได้มีกลิ่นหอมนะคะ อ่า จากนั้นเราก็เอาไข่ยี่สิบฟองลงไปเคี่ยวกับน้ำตาลที่เราได้นะคะ ให้สีของไข่ เกาะติดกันนะคะ พะโล้ของเราก็จะเปลี่ยนสีทันทีค่ะ ขอบอกเลยนะคะ ทำขายก็ได้ อ่า เมื่อเราเคี่ยวเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาตักใส่หม้อนะคะ หม้อที่เราใช้ก็เป็นหม้อสเตนเลสนะคะ ก็จะไม่ติด
ไปก่อน
ค่ะ ก็เทน้ำตาลลงไปนะคะที่เหลือติดกระทะนะคะเอาออกไปให้หมดนะคะแล้วก็เติมน้ำค่ะจากนั้นเอาน้ำมาเติมค่ะ ให้ท่วมไข่กับหมูเลยนะคะ นี่แหละค่ะ พอเราเคี่ยวไปหมูของเราก็จะ หดลงไปนะคะเราจะต้องเคี่ยวให้นุ่มนะคะตอนนี้ก็ยังไม่เดือดนะคะเราเติมน้ำลงไปแล้วนะคะ รอเดือดก่อนนะคะเพื่อนๆ อาหารจะอร่อยเราก็ต้องใจเย็นนะคะ พิถีพิถันเราก็ล้างผักชีมาแล้วนะคะมาหั่นไว้นะคะเตรียมที่จะโรยหน้านะคะ อ่าทีนี้เราก็ต้มเคี่ยวไปเริ่มเดือดแล้วค่ะ เราก็ช้อนนะคะเราจะต้องช้อนฟองที่ขึ้นมาออกนะคะ ที่มีฟองมีน้ำมันนะคะเราก็ค่อยๆช้อนออกค่ะ ถ้าเราไม่อยากให้พะโล้หม้อนี้นะคะพะโล้ไข่หมูสามชั้นของเรา นุ่มนะคะเราอย่าใช้ไฟแรงใช้ไฟปานกลางค่ะ นะคะเพื่อนๆใช้ไฟปานกลางก็เคี่ยวไปไฟอ่อนๆนะคะจะหอมไปทั่วบ้านเลยนะคะ น่ารับประทานมากๆนะคะ ข้าวสวยร้อนๆนะคะทานคู่กับน้ำพริกสุดยอดเลยนะคะ เพราะในการทำก็อย่างน้อยพรุ่งนี้นะคะ เราก็ได้ทำบุญเราก็ได้ใส่บาตรแบ่งปันให้ญาติพี่น้องของเรานะคะ การทำหม้อใหญ่ๆก็ถือว่าดีนะคะ ตอนเช้าก็อุ่นนะคะแล้วก็ตักทำบุญได้ แบ่งพี่แบ่งน้องนะคะ
พูดนะ ก็จะภาพหมูสามชั้นของเราก็จะเปื่อยนะคะ
เคี่ยวไปตักไปคนไปนะคะ ปรุงรสนะคะปรุงรสถ้าจืดไปเราก็เพิ่มเกลือนะคะ
เปื่อย จากนั้นเราก็ใส่ผักชี
ถ้าสีไม่เข้มเราก็ใส่
นะคะ ใส่ผักชี
ซีอิ๊วนะคะ
พูดนะ
พะโล้วันนี้หมูสามชั้นของเราก็ชิมดูแล้วเปื่อยดีแล้วนะคะ
ก็จะภาพหมูสามชั้นของเราก็จะเปื่อยนะคะ
สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆกดถูกใจ
เปื่อย จากนั้นเราก็ใส่ผักชี นะคะ ใส่ผักชีแล้วก็ปิดแก๊สนะคะ
กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะขอบคุณที่มารับชมมาให้กำลังใจ
นะคะ
ในช่องครูลีชาแนลนะคะ
พะโล้ นะคะ
ไว้จะได้นำคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ
อร่อยอร่อย